สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำคลิปเช่นเคยครับ แต่ว่าวันนี้ไททันเพื่อนผมไม่มาครับ
วันนี้มากินอะไร
วันนี้มากินส้มตำครับ มีไก่ย่างด้วยครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยมีน้ำเขียว
แล้วก็มากินกันนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็มากินกันครับ
น่าก็วางไว้ก่อน
ไอ้พี่เอามาวางตรงนี้สิแต่มดมันก็ขึ้นหรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ขึ้น
หนูหนู
แต่พี่แกให้
อยากวางตรงเนี้ย วันนี้นะครับ วันนี้ผมถ่ายตอนเย็นนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าผมอ่ะไม่ไปโรงเรียนครับ ผมผมคอยจะง่วงนอนครับ แม่ผมเอายา แม่ผมเอา
อ่ะ
ยา แก้ แพ้ให้ผมครับ เพราะว่าผมคอยจะไอครับ
อ๋อ อ่ะได้กินเนี่ย
แต่ที่ทุกคนได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมไอเอง
อ้าวได้กิน มาครับมากินกันเลยครับ
มาครับมากินกันเลยครับ
เอาเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
มากิน
แล้วมือหนูจะไม่เปื้อนหรอ
ไม่เปื้อนกินได้
เราจะกินไก่ก่อน โอ้ยกระดูก
กระดูกไก่
มันวนกะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
น้ำน้ำเขียวหวานๆครับ อ้ายหวาน ข้าวเหนียวครับ มันจะจืดก็อร่อยนะครับ
น่าวางแก้วก่อนก็ได้
ไม่เป็นไร เฮ้ยเฉยได้
ต้องได้แต่ไม่เห็นกล้องอ่ะ
ฮะ
ขยับเข้ามา
เออวะ
อ่ะไม่บอกให้วางแก้วก่อน อ้าว
เฮ้ยตรงนั้นมีมดเยอะนั่นน่ะ
ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จับให้
<laughs>
อยู่ที่ไหนบอกบอกเขาด้วยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ในนาครับ กระท่อมพี่ Aof ครับ Aof sukhothai
อืม
อือหือ อื้อหือ มันจะอยู่ใกล้ๆ ตรงที่เราทำคลิปตีหัวเลยครับ ตีหัว พายครับ ถ้าทุกคนเปิดเจอแล้ว ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อืมอืมเข้าใจคุย
เอาด้วยข้าวเหนียวร้อนๆเอาไม่ใช่ ตามด้วยข้าวเหนียว
ตามด้วยข้าวเหนียวแต่ไม่ร้อน
<laughs> ใจจะใส่ อืม กระดูก
กระดูกก็โยนทิ้งเลย
มันโยนทิ้งแล้ว อันเนื้อไม่มีแล้วอ่ะหมดแล้ว โอเคครับนี่
พี่ไม่ได้ซื้อเนื้อมา
รอ ไม่เป็นไรมีเนื้ออยู่อุ้ยร่วงอ่ะนี่ มันเปื้อนไปแล้วอ่ะ
ก็โยนทิ้งเนี่ย
อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้
ข้าวเหนียวไหม
อันเอ้า ไก่จะหมดแล้วอ่ะเลยชิ้นเดียวเออใช่ไก่หมดแล้วอ่ะ
แท้หมดยัง
หมดยัง
ค่อยๆแท้ดิ รู้งี้เอาเนื้อมาก็ดี
อืม
รู้ว่าน้องด้าจะมากินด้วยเอาเนื้อมาก็ดี
อืมใช่
จะได้กินง่าย
ใช่สิ อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้มีเนื้ออยู่ ตรงนี้โอ้ยอื้อหือเปิดเคี้ยวกระดูก นี่ครับตรงนี้นะคะ อือหือ เพื่อนผมมาแล้วครับ กินข้าวเหนียวเล่น
ไม่แกะให้หมดอ่ะ ก็เนี่ยเนื้อเนี่ย อ่ะ เนื้อ เนี่ยอันนี้แท้ได้ พี่แกะไว้ให้ นี่นี่ก็กินได้
กระโหลกควันทิ้ง
อันนี้กระดูกก็ขว้างทิ้งไปเลย
ควันทิ้งไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนื้อเนี่ย เนี่ยบนเนี่ย
อุ้ย กระดูกเนี่ย
ทิ้งไป เดี๋ยวต่อไปพี่จะซื้อเนื้อมา เอาที่แบบเป็นเนื้อเนื้อ น้องด้าจะได้กินได้
กระดูกทั้งนั้นเลยนี่
อืม
เอ้ยไก่
สงสารมันอยากเป็นไก่ย่าง
มันกินกระดูกได้เหรอ
ได้ หรือว่าไก่ย่างเป็นไก่ย่าง ได้
ไก่เพราะมันชื่อไก่
นี่มีแต่กระดูก นี่นะเนื้อเนี่ยพี่แกะไว้เนี่ย
โอเค เอา เอาข้าวเหนียวโอ้ยจะหมดแล้วอ่ะ
เอาไปเลย
อือ โอ้โหร่วง เอาก่อนนะครับ มันกระดูก